หลังน้ำลดนะคะ หลายภาคส่วนก็ยังคงเดินหน้าในเรื่องของการให้ขวัญกำลังใจ แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบกับอุทกภัย เช่นเดียวกับภาครัฐนะคะที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่ในเขตอุทกภัยเนี่ยลงทะเบียนรับเงินเยียวยา เก้าพัน บาท ซึ่งหลายพื้นที่ก็ได้รับแล้วนะคะโดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีค่ะ มาดูความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างนะคะ ในพื้นที่ของอำเภอแม่ลาและก็อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็ขอบคุณรัฐบาลนะคะที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัย ซึ่งหลังจากที่ได้รับเงินเยียวยา เก้าพัน ก็ขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือค่ะ บรรยากาศการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมติคณะรัฐมนตรี มีประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่ลาน และอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ ต่างทยอยออกมากดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม หน้าว่าที่หน้าที่ว่าการอำเภอแม่ลาน แล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม หน้าธนาคารธกสที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี กันเป็นจำนวนมากค่ะ ทุกคนต่างมีสีหน้ามีความสุขที่รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่ได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมติคณะรัฐมนตรี สำหรับจังหวัดปัตตานีมีมติให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน รวมวงเงินช่วยเหลือทั้งสิ้น จำนวน สองร้อยสิบสี่ล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้แก่อำเภอโคกโพจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน อำเภอไม้แก่นจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน และอำเภอแม่ลานจำนวน สี่พันสามร้อยสาม ครัวเรือน
ทางด้านของนายเอกสิทธิ์สองเมืองนายอำเภอแม่ลานกล่าวขอบคุณรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนางพาติโมะสริยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีและคณะกรรมการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดที่ได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปัตตานีได้อย่างรวดเร็วทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขและมีความพึงพอใจจะได้นำเงินที่ได้รับความช่วยเหลือไปใช้จ่ายซื้อของเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเป็นการซื้อของใช้ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ซึ่งเป็นการสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีและทีมงานท้องที่ท้องถิ่นและส่วนหน่วยงานราชการตลอดจนถึงรัฐบาลที่ให้การดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะทางด้านของนายฮาแซอาแดชาวบ้านนะคะในพื้นที่ของอำเภอแม่ลานก็กล่าวว่าเงินเยียวยา เก้าพัน บาทที่ได้รับนั้นจะนำไปลงทุนค้าขายและขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้มอบเงินเยียวยาในครั้งนี้ซึ่งบ้านตนได้รับความเดือดร้อนค่ะได้รับผลกระทบมากน้ำท่วมสูงกว่า สอง เมตรทำให้ไม่สามารถที่จะพักอาศัยได้จึงได้นำครอบครัวไปพักพิงที่ศูนย์พักพิงของตำบลพร้อมขอบคุณนายอำเภอแม่ลานที่เข้ามาดูแลช่วยเหลือตลอดนำข้าวสารอาหารแห้งมาส่งและดูแลชาวบ้านเป็นอย่างดีค่ะ